สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้ค่ะยุก็จะมาสาธิตการใช้งานที่ปัดน้ำฝนในรุ่น Civic นะคะ ซึ่งรุ่นนี้ค่ะที่ปัดน้ำฝนจะซ่อนอยู่ตรงนี้ ซึ่งข้อดีของเขาก็คือจะไม่บดบังทัศนวิสัยในการขับขี่ของลูกค้าเลย แต่เขาก็จะมีวิธีการใช้งานนะคะ วิธีการใช้งานหรือยกก้านที่ปัดน้ำฝนขึ้นทำยังไงบ้าง ขั้นตอนแรกค่ะ แตะเบรกกดปุ่ม Start นะคะ จากนั้นลูกค้าดับเครื่องค่ะ และผลักก้าน ขึ้นไปนะคะ ค้างไว้ นี่ค่ะ จากนั้นที่ปัดน้ำฝนจะขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ ใช้ตอนไหนเวลาที่เราไปล้างรถ เราต้องทำให้เจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ แจ้งด้วยว่าจะต้องมีวิธีการใช้งานแบบนี้ วิธีการที่จะนำที่ปัดน้ำฝนลงทำอย่างไรบ้าง ก็สตาร์ทเครื่องค่ะ และผลักไปที่จุดเดิมนะคะ เพียงเท่านี้เองง่ายมากๆเลยค่ะ ลูกค้าท่านใดนะคะที่กำลังใช้งานในรุ่นของ Civic All New เลย Gen 11 นะคะ ก็นำคลิปนี้ไปลองทำได้เลยนะคะ ฝากด้วยค่ะ